ผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตไข่เป็ดบาบารี่กับไข่ไก่ต๊อกนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเขาไข่ได้ เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็มีหลายที่นะครับก็เจอที่ใหม่อีกแล้วนะครับอยู่ข้างในนะครับผมไม่ได้สังเกตนะครับ อยู่ข้างในเนี่ยครับว่าจะรกๆหน่อยเนี่ยตรงนี้ครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูนะครับเมื่อกี้ไก่มันกระโดดทับนะครับ ตรงนี้จะมีขนเยอะหน่อยนะครับขนร่วงเยอะนะครับขนเป็ดนะครับเพราะว่าเป็ดมันอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเคลียร์คอกนั้นนะครับ นู่นนะพวกห่านเข้ามาแล้วห่านกับไก่ต๊อกเดี๋ยวพาไปดูไก่ต๊อกไก่ต๊อกของเราก็เหลือไม่มากนะครับเหลือประมาณสักน่าจะ ประมาณ 5-6 ตัวนะ โดดแล้วโดดไปแล้วขึ้นบนหลังคาไปแล้ว นู่นนะครับอยู่ข้างบนนู่นแล้วครับ โอ้โห ดูครับ อันนี้ก็มืดครึ้มมาอีกแล้วนะเมื่อวานฝนตกนะครับฝนตกก็ชุ่มชื้นกันเลยทีเดียวนะครับก็ตก หนักเลยนะครับเมื่อวานนี้ตกนานพอได้นะครับตกตอนกลางคืนนะครับประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับ แล้วตอนนี้พี่บุญรอดเนี่ย เขาสามารถที่จะเดินไปทั่วฟาร์มได้แล้วนะครับเพราะว่าเล้ามันชำรุดนะครับดูครับ โอ้โหไม้ไผ่นะครับมันไม่ค่อยอันนี้นะครับมันมีอายุการใช้งานของมันนะครับ แล้วก็เป็ดบาบารี่อยู่ข้างนอกนะครับ นี่เรามาอัปเดตห่านเนี่ยตอนแรกมันมี8ตัวนะครับอยู่ข้างนอกผมแบ่งให้น้องไปนะครับ2ตัวนะครับน้องเขาทำฟาร์มใหม่นะครับ ก็แบ่งไป2ตัวก็เหลือ6ตัวนะครับข้างนอก ก็อันนี้เป็นห่านชุดเล็ก2ตัวนั้นนะครับที่ผมเก็บไว้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับเขาโตไวมากนะครับห่านเนี่ยครับก็น่าจะประมาณ4เดือนนะครับ4เดือนนะครับประมาณนี้ครับห่านนี่ก็ใช้เวลาประมาณ 8 เดือนนะประมาณนี้ครับประมาณ8เดือนจะไข่นะครับก็ ดูกันต่อไปนะครับแต่ว่าชุดก่อนเนี่ยมันไข่แล้วนะครับถ้าเขาไข่แล้วเนี่ยเขาก็จะไข่อย่างแบบ ประมาณสัก3เดือนไข่ทีนึงประมาณนี้ครับเพราะเขาต้องใช้เวลาที่จะเลี้ยงลูกเขานะครับ ชุ่มชื้นกันเลยทีเดียวนะครับ ไอ้เต้า เนี่ยมันชอบมาแกล้ง อันนี้นะครับแกล้งพวกห่านพวกไก่ต๊อกเมื่อกี้เนี่ยมันชอบมาไล่นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราพาไปดูไอ้ที่เขาไข่ทิ้งเนี่ยมีแม่ไก่ไข่อยู่ข้างล่างนี่ก็มีนะครับ นี่ครับ เนี่ย มีกกอยู่นะครับกกอยู่ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในมันจะมีเดี๋ยวพาไปดูแต่ละที่เลยนะครับช่วงนี้นี่เป็ดบาบารี่เริ่มไข่แล้วนะครับไข่ดีมากนะครับแล้วตัวนี้นะครับออกมาจากเนี่ยครับแม่ครอสบิดนะครับเขาฟักไข่นะออกมาก่อนเขา1ตัวนะครับนะเขาดูโอ้โหดูมันจิกครับ เนี่ยไข่ไก่ต๊อกก็อยู่นะนั่น ห่วงมากนะครับ นกยูงยังไม่ออกนะครับเนี่ยไข่ไก่ต๊อกเต็มเลยครับ ไข่ไก่ต๊อกจะฟองเล็กนะครับเนี่ยครับดูเขาจิกมือผมครับนี่ประมาณนี้ครับมีเชื้อนะครับเราส่องเชื้อดูแล้วคลิปก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ประมาณก่อนที่ผมจะไปพักผ่อนไปเที่ยวนะครับก็ส่องเชื้อดูแล้วนะครับที่ทำคลิปไว้นะครับเนี่ยครับมีเชื้อนะครับเดี๋ยวผมจะให้เป็ดนะครับ เป็นผู้กกไข่นะครับเป็นผู้กกไข่ตอกไข่ไก่ตอกเนี่ยว่าดูว่าเขาจะออกไหมนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งนะครับผมก็เอาเข้าตู้ฟักไปแล้วนะครับเข้าตู้ฟักไปประมาณน่าจะไม่ถึง10ฟองนะประมาณ 7-8 ฟองนะครับ ก็เดี๋ยวดูต่อไปนะอันนี้เขาช่วยกันฟักนะครับสองรังเนี่ยมันจะมีทั้งไข่ไก่ของเขาด้วยนะครับไข่เป็ดด้วยเนี่ยครับเดี๋ยวตรงนู้นอีกรังนึงครับตรงนี้ครับ พาไปดูตรงนี้ ตรงนี้อีกรังนึงนี่ ดูครับ ตัวนี้โอ้โหตัวนี้โดดเตะเลยครับ ดูครับโอ้โหโอ้โหดู ห่วงมากเลยครับโอ้โห เนี่ยครับ ฝุ่นเข้าตาเลยครับ อันนี้เราดูห่างๆก็พอครับนี่ดูครับตัวนี้ มี2แล้วนะครับ2ที่แล้วแล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อีกที่นึงครับนี่ โอ้มีไข่ Easter egg นะครับไข่เขียวนะครับอยู่นี่ นี่เป็ดบาบารี่เนี่ยฟักอยู่ในท่อใน3ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกครับดูอีกนี่ครับตรงนี้อีกที่นึงครับ ตรงนี้อีกที่นึง ตรงนี้ก็ดุนะครับ ดู เขาอ๋อ ดูขี้ฟองขอดูหน่อย มีไข่ไก่ต๊อกด้วยหรือเปล่า ใช่ครับไก่ต๊อกนี่ไข่มั่วเลยอยู่ตรงนี้อีกฟองครับ อันนี้ก็เป็น10เหมือนกันนะครับรังนี้ครับ เดี๋ยวคอยดูต่อไปนะครับ ว่าจะได้กี่ตัวนะครับเนี่ยเขาเริ่มถอดขนนะครับเขาจะ ถอดขนทำรังของเขานะครับ เนี่ยไม่ไข่ไปเรื่อยแบบนี้ครับถ้าเราไม่กั้นที่กั้นล้อมพื้นที่ไว้เขาก็จะไข่ไปแบบเขามองว่าตรงไหนมันเป็นมุมปลอดภัยของเขาเขาจะไปไข่ไว้นะครับสำหรับเป็ดบาบารี่นะครับ ก็1 2 3ที่แล้วนะครับเป็ดบาบารี่น่าจะเกิน20ฟองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีครับ เดี๋ยวดูตรง ขอนับหน่อย ขอนับหน่อย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ประมาณ14ฟองนะครับ ประมาณ14ฟองไอ้เมื่อกี้นี่นับไม่ได้แล้วก็เตะนะครับโดนเตะนะครับเด็ดเป็ดน้อยสักหน่อยครับนี่โตแล้วครับนี่ แกงนี่ บาบารี่น้อยนะครับชุดก่อนหน้านี้ออกมา6ตัวนะครับ ข้างนอกนู่นอีกครับนู่นข้างนอกนู่นอีกตัว มันมีที่ไปไข่ เลี่ยไว้ข้างนอกก็มีนะครับเดี๋ยว มันแต่ผมเก็บไปกินแล้วนะครับเพราะว่าฝนตกใส่นะครับเมื่อวาน6ฟองนะครับที่ได้เมื่อวานนี้นะครับอยู่ข้างนอกเดี๋ยวผมจะพาไปชี้จุดชี้เป้านะครับ ไก่งวงครับไก่งวงนี่ ปรากฏว่าลูกเขาไม่รอดนะครับถ้าแม่เขาเลี้ยงนะครับแม่เขาเลี้ยงคือลูกไม่รอดเลยนะครับ ไม่มีแล้วครับไก่งวงลูกตอนแรกเหลือตัวเดียวนะครับแล้วก็ ตายไปแล้วนะครับ คือต้อง เข้าตู้ดีกว่านะครับอันนี้คือผมอยากจะให้แม่เขาเลี้ยงแบบธรรมชาติฟักธรรมชาติแล้วก็เลี้ยงธรรมชาตินะครับแต่ว่า แม่เขาเลี้ยงแบบ ยังไงครับแบบเลี้ยงไม่รอดนะครับเลี้ยงไม่รอดก็คือลูกไก่งวงนี้คือเราไม่มีแล้วนะครับหมดนะครับรอชุดใหม่นะครับ เดี๋ยวมาเก็บกวาดตรงนี้กันไม้นะเดี๋ยวเผานะครับ เผาไว้สุมไฟ ไล่ยุงนะครับ อาหารกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหมดแล้วครับ มีว่าง2ตัวนะครับใครสนใจนะครับ เป็น mini Wyandotte นะครับนี่ mini Wyandotte ก็เลี้ยงกินไข่นะครับผมกินไข่ของพวกนี้ครับไข่สายมั่วๆนะครับก็เก็บกินไข่เป็นประจำนะครับดูขึ้นไปบนนู่นครับไก่ต๊อกครับ เนี่ย มันชอบ สร้างความแตกตื่นให้กับพวกพ่อแม่พันธุ์ที่อยู่ข้างในนะครับ เวลามันตกใจอะไรมันก็จะโดดขึ้นไปข้างบนแล้วคราวนี้ พวกสังกะสีมันดังนะครับแล้วพวกนี้ก็ร้องนะครับ พามาดูออสตรอลอปพ่อพันธุ์ครับ ออสตรอลอปตัวนี้เหลือน้อยนะครับลด ลงคือผมแบ่งพ่อแม่พันธุ์ออกไปบ้างนะครับ ออสตรอลอปนะครับเล็กฮอนนี่ก็ผู้หนึ่งเมียสามนะครับยังใช้งานอยู่นะครับ พอตอนกลางวันนะครับเขาก็จะออกมาตรงนี้ครับตรงนี้คือพื้นที่ที่ให้ไก่ออกมาตากแดดแล้วก็ คลุกฝุ่นนะครับไก่เนี่ยธรรมชาติของเขาจะคลุกฝุ่นแล้วก็กินกรวดนะครับเขาจะออกมาข้างนอกแล้วมีเป็นช่องเป็นช่องให้เขาแล้วก็ข้างในก็เป็นที่นอนนะครับข้างในที่เป็นรูเข้าไปนะครับ ก็มีสแลมบังนะครับบางทีฝนสาดเนี่ยผมเอาสแลมลงนะครับ ไปข้างนอกข้างบนนะครับ เดี๋ยวมีอีกที่นึงครับเมื่อกี้เรานับได้4ที่แล้วอยู่ข้างในนี่อีกเดี๋ยวเราไปดูนะครับที่เราพาไปดูเมื่อวานนะครับเราจะนับนะครับวันนี้เราจะนับ ไหน ดูดิมาดูดิว่าชื้นหรือเปล่า เฮ้ย มาดูหน่อย โอ้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18น่าจะ18 19ฟองครับ รังนี้นี่น่าจะเยอะกว่าเขานะครับรังเนี้ย ทุกรังนะครับแม่เขานี่คือ จะถอดขนแบบนี้เราสังเกตดูนะครับนี่คือธรรมชาติของสัตว์นะครับธรรมชาติของสัตว์ปีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนกนะครับไก่นะครับหรือว่าเป็ดนะครับ รวมถึงนกยุงนะครับก็ถอดนะครับแต่เขาถอดไม่เยอะนะครับนกยุงนะครับดูครับดูครับ พอผมจับไข่ออกมาเขาจะเอาปากเข้าไปเรียงไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเห็นลูกเป็ดบาบารี่นะครับหลายสิบตัวนะครับ ถ้าเขาออกนะครับถ้าออกหมดนะครับก็หลายสิบตัวน่าจะเกิน20ตัวนะครับก็จะมีแบ่งมากบ้างนะครับคือผมจะไม่เก็บไว้เลี้ยงหมดนะครับก็คือถ้าเราเลี้ยงเยอะอย่างเงี้ยครับ มันติดมือนะครับคือค่าอาหารก็ต้อง มีให้เขานะครับ ก็จะแบ่งออกไปบ้างนะครับก็จะเลี้ยงไว้แค่ไว้ทำพันธุ์นะครับเนี่ยตอนนี้ก็เป็น10กว่านะครับ10กว่าตัวนะครับ อันนี้ก็แบ่งออกไปบ้างนะครับพ่อแม่พันธุ์แบ่งให้น้องไปเลี้ยงนะครับคือน้องเขาที่ทำฟาร์มใหม่นะครับแบ่งไว้ผู้หนึ่งเมียสองนะครับ อันนี้ที่ผมนับดูอ่ะก็ประมาณ6เดือนนะครับที่เขาไข่นะครับ อันนี้คือรุ่นไอ้นกเป็ดน้ำนั่นเลยนะครับน่าจะรุ่นน้องนกเป็ดน้ำไอ้นกเป็ดน้ำน่าจะ 6-7 เดือนแล้วนะครับนกเป็ดน้ำเนี่ย เมื่อวานเราก็อัปเดตนกกระแตแต้แวดไปให้ดูนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานนะครับก็ยังไม่ได้ดูนกกระแตแต้แวดนะครับก็ไปดูคลิปเมื่อวานนะครับที่ผมอัปเดตให้ดูเดี๋ยวเราพาไปดูท้ายคลิปอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับเขาเริ่มโตแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชี้จุดข้างนอก มันออกไปได้นะครับไอ้ เป็ดน้อยเนี่ยครับซนนะครับออกไปนอกนู่น อันนี้ก็เป็นบริเวณที่ให้พวกไก่นะครับมาเดินเล่น เนี่ยมันออกไปข้างนอกได้ มันจะมีอยู่ตรงเดี๋ยว อยู่ตรงที่อันนี้ครับ เดี๋ยวผมออกไปก่อน ตรงไอ้ที่ ไอ้ ใบเตยนะครับเดี๋ยวไปดูข้างนอกนะครับตรงข้อกระต่ายนี่ก็มีไก่อยู่นะครับ ผมจะซูมให้ดูนะครับ นู่นนะครับโอ้เต่าออกมานอกครับ เต่าอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ เนี่ยโอ้เห็นไหมครับ <laughs> เต่ามันออกมานะครับน่าจะคาดว่าจะมีน้ำเข้าไปเข้าเลยเนี่ยเมื่อเช้าผมมาเก็บไข่ตรงนี้ครับประมาณ6ฟองนะครับตรงเนี้ยที่ผมชี้ๆดูเนี่ย แล้วก็มันน่าจะมาไข่เพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจขอดูหน่อย เนี่ยเต่าอยู่ในนี้ครับ <laughs> เห็นหัวอยู่ น่าจะมีไข่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมต้องเก็บออกนะครับ เดี๋ยว เก็บเนี่ยไข่ตรงคอใบเตยนะครับ มีเป็ดแก๊งหนึ่งที่อยู่ข้างนอกเนี่ยแก๊งเนี่ยครับ ประมาณ2ตัวนะครับที่ออกมา 2-3 ตัวนะครับ จิกไซจิกไซ ดำน้ำนะครับ ถ้าเป็ดได้เล่นน้ำแล้วขนเขาจะขาวมากนะครับ บริเวณนี้เดี๋ยวรื้อใหม่นะครับแปลงผักของผมนะครับตอนนี้ก็ ฟักทองปกคลุมไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรารื้อแล้วก็ปลูกใหม่ นะครับคราวที่แล้วก็หมดรุ่นไปแล้วครับเหลือขึ้นช่ายก็เก็บกินเป็นประจำนะครับ นี่ มะละกอนะครับตรงนี้ ออกดีครับขึ้นแล้ว น่าจะได้กินครับ <laughs> ฟักทองครับนี่ ฟักทองเป็นฟักทอง butterhead น่าจะแก่แล้วเด็ดไปเลย นี่ครับ ได้กินไปหลายลูกนะครับฟักทองน่าจะเกิน 20-30 ลูกนะครับปลูกแค่ซองเดียวนะครับดูว่ามันขึ้นคุมไปหมดนะครับ ขึ้นคุมพวก ไอ้ผักผมแล้วก็ไอ้พวกไม้ประดับผมพวกกล้วยพวกไอ้ บอนสีอะไรผมที่อยู่ข้างนอกนะเดี๋ยวผมต้องรื้อออกแล้วครับจะรื้อยายทาก็บอกว่าเขายังได้กินลูกมันอยู่นะครับเนี่ยมันออกอย่างเงี้ยครับ ลูกเล็กๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ย ก็เอาไปต้มถ้าลูกอ่อนๆนะครับต้มกินกับน้ำพริกได้นะครับอร่อยครับ ลูกเล็กๆแต่ถ้ามันแก่อย่างนี้เราต้องเอาไปแกงนะครับอันเนี้ยแบบนี้ได้หลายลูกเลยครับ ปลูกไปซองเดียวนะครับซอง25 บาทนะครับปลูกไปข้างในนะครับเนี่ยต้นมัน ปลูกไว้ข้างในแบบเนี้ย มันก็เลื้อยออกไปนะครับเลื้อยไปทั่วนะครับเดี๋ยวอันนี้เป็นคือแปลงผักนะครับที่เราขึ้นแปลงไว้นะครับก็เดี๋ยวรื้อออกครับรื้อออกหมดครับ มัน รู้สึกว่ามันจะขยายอาณาเขตไป ไปเยอะเหลือเกินนะครับ ดูออกไปข้างนอกเดี๋ยวจัดการนะครับ นี่ผู้ติดตามผมว่าไปถ่ายคลิปตรงไหนเขาก็จะตามนะครับดูไอ้พวกไอ้เตาเต้าหวยนะครับไอ้มืดมานี่ นกยุงยังไม่นี้นะครับยังไม่ฟักนะครับยังไม่ออกเป็นตัวนะครับ น่าจะ 2-3 วันนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมอีกทีนึงนะครับ ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับไข่เป็ดบาบารี่นะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณ5ที่นะครับ5ที่5หลังนั่นเองนะครับก็คาดว่า น่าจะไม่ถึง 2 สัปดาห์น่าจะออกมาเป็นตัวนะครับหลังจากที่เราอัปเดตไปหลายคลิปมากนะครับ หลายสัปดาห์แล้วนะครับคือเป็ดเนี่ยจะใช้เวลาฟักประมาณ 28-29 วันพอๆกับไก่งวงแล้วก็นกยุงนะครับที่ผมเลี้ยงมานะครับประมาณเนี้ยไก่ต๊อกก็พอกันนะครับ28-29 วันแต่ถ้าเป็นไก่ไข่นี่ก็ประมาณ21 วันนะครับ20-21 วันประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ได้กับข้าวแล้วครับ <laughs> หน่อไม้ก็ออกเยอะนะครับเดี๋ยวเราคลิปหน้าเราพาไปชมพืชผักที่ผมปลูกไว้นะครับก็จะเป็นพวกหน่อไม้พวกอะไรพวกนี้ครับ แล้วพวกชะอมนะครับเราก็เก็บมา กินได้นะครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม